สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะแอดก็มีแนวทางลาวกาชาดนะคะ มาแบ่งปันเนาะนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เนาะเมื่อวานลาวกาชาดนะคะแอดลงคลิปไม่ได้เพื่อนๆจ๋าอัปโหลดไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยโพสต์ที่หน้าชุมชนให้เนาะ นะคะโพสต์ที่หน้าชุมชนให้นะคะ ไม่ได้ลงคลิปเนาะเมื่อวานนี้เนาะ นะคะ ก็ ไม่รู้ว่ามีใครโชคดีกันบ้างหรือเปล่านะคะ หกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะที่แอดบอกนะคะ เนาะอันนี้ปรับสูตรใหม่นะคะ อีกรอบค่ะเพื่อนๆจ๋าลาวกาชาดปรับอีกรอบนะคะ รอบที่สองแล้วเนาะเพื่อนๆจ๋ารอบที่สองแล้วนะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะคะ ว่ารอบที่สองมันเข้าไหมเนาะเพื่อนๆจ๋า รอบที่สองนะคะ เมื่อวานเก้าเก้าเจ็ดนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเห็นไหมแอดบอกหกกับเก้าตัวตัวเดียวกัน ดูมันทำเก้าเก้าเจ็ดพะนะ เนาะทำไมไม่ออกหกหกเก้าเก้านี่เนาะเพื่อนๆเนาะ เนาะทำไมมีเจ็ดเข้ามาอีกนะคะ ก็ ถ้าตัวเจาะจริงๆก็หลุดไปนะคะ แต่ถ้าใครกลับหัวนะคะ ก็น่าจะได้รางวัลเนาะเมื่อวานนี้แอดบอกให้กลับหัวนะคะ หกหรือจะเก้ามาแอดว่าอย่างนี้เนาะเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่าไม่ได้ปล่อยคลิปไปนะคะคลิปปล่อยไม่ได้เนาะหลุดไปนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็แปดสองนะคะล่างแปดสองเข้าที่เด่นสองนะคะแล้วก็วิ่งรูดที่สองเนาะ ส่วนตัวเจาะอ่ามีแค่สองสี่สองห้าสองหกพะนะ สองแปดไปไหนเนาะสองแปดไม่มานะคะเข้าเฉพาะเด่นสองเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเพื่อนๆจ๋านะคะถ้าใครวิ่งรูดเนาะแล้วก็หกกับเก้าตัวตัวเดียวกันโอ้ย น่าเสียดายมากเลยเพื่อนๆจ๋าชอบมากเลยหกหกเก้าเก้าเมื่อวานนี้เนาะ เสียดายมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราตามต่อนะคะตามต่อเนาะปรับสูตรนะคะจะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆจ๋า เมื่อวานลาวพัฒนาก็ออกนะคะลาวพัฒนาแล้วก็มาทั้งสองคลิปเลยเนาะเมื่อวานนี้นะคะเข้าทั้งสองคลิปเลยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามลาวพัฒนานะคะ เอากาชาดนะคะวันที่วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบ สามนะคะขอให้มาขอให้ปังแล้วกันเนาะ อ่าอย่าตกใจนะคะงวดนี้อย่าตกใจเนาะเพื่อนๆจ๋า งวดนี้เห็นตัวเลขแล้วจะตกใจ ตัวเด่นนะคะมีเด่นศูนย์เด่นสี่ เด่นเจ็ดและเด่นแปดนะคะ อ่าตัวรูดนะคะแอดขอรูดไปที่ ศูนย์ ศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋า หรือศูนย์ ศูนย์จะมานะคะศูนย์เยอะมากเลยนะหรือศูนย์ ศูนย์จะมานะคะ ใครชอบค่อยตามเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวแรกนะคะชุดเด่นศูนย์ แปด วันนี้ก็ขอให้อัปโหลดคลิปได้ละกันเนาะศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่นะคะ อ่ะแปดสองมาอีกเมื่อวานมีแปดสองแล้วนี่ เมื่อวานแปดสองออกอ่ะ เจาะได้แปดสองอีกรอบค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะแถมแอดเน้นให้อีกต่างหาก แปดเจ็ด แปดสี่แอดก็ไม่ได้ดูนะหวยออกตัวไหนก็สูตรการคำนวณก็เอามาลงเลย อ่าพอลงคลิปถึงรู้ว่าตัวเลขตัวเมื่อวานนี้นะคะ สามแปดนะคะชุดกันแล้วก็เก้าแปดนะคะ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์นะจ๊ะ ไปกลับทุกครั้งเด้อ หกและเก้าตัวเดียวกันนะจ๊ะ เนาะ ชอบหกตามหกชอบเก้าตามเก้านะคะ หรือตามทั้งสองก็ได้เด้อ อ่าชุดเน้นนะคะศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แปดสองชอบแปดสองไหมเพื่อนๆจ๊ะ แปดเจ็ด อืม อืม สามแปดนะคะ ขอติดสองเจ็ดไว้ด้วยแล้วกันเพื่อนๆจ๋าสองเจ็ดนะคะแอดขอติดสองเจ็ดไว้ด้วยเนาะ นึกขึ้นมานะเพื่อนๆจ๋านึกขึ้นอยากได้สองเจ็ด อืมเนาะ แล้วก็มี เก้าศูนย์นะคะแอดชื่นชอบเนาะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ อุ้ยชอบขึ้นมาอีกตัวหนึ่งจะไม่ได้ลงอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า สามเจ็ดด้วยอ่ะ นะขอสามเจ็ดอีกตัวหนึ่งแล้วกันลงเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะถ้าชอบค่อยตามนะคะชอบค่อยตามเนาะ นะแอดก็ไม่รู้จะมาตัวไหนยิ่งยิ่งทำคลิปยิ่งนึกชอบไปหลายตัวเลยเพื่อนๆเอา เนาะแต่ยังไงก็ขอให้ปังแล้วกันนะคะหรืออาจจะมาตัวท้ายๆคลิปนะคะที่แอดได้ลงไปให้อันนี้เราก็ ไม่อย่างรู้ได้นะคะก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันเนาะแต่แอดคิดว่าศูนย์ต้องมาละค่ะวันนี้ศูนย์ต้องมานะคะ ก็ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ